ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ เทศกาลตรุษจีนที่กำลังมาถึงนี้หลับปุ๋ยได้ไอเดียค่ะ แต่งหน้าไปรับอั่งเปากันนะคะธีมในวันนี้ก็เลยจะเป็นสาวหมวยหมวยสาวปากแดงนะคะ ก็สำหรับอันดับแรกเลยของขั้นตอนนี้นะคะ เราจะบำรุงผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นครีมอะไรก็ตามที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ เอามาทาบำรุงกันนะคะ แต่ว่าหลับปุ๋ยเลือกของลามาล่าเพราะว่าอันนี้กระปุกที่2แล้วที่ใช้นะคะ ก็เป็นครีมพิษผึ้งนั่นเอง อันนี้ก็ฟังดูอาจจะน่ากลัวนะ แต่ว่า มันช่วยทำให้หน้าเราเนี่ย เติมเต็มเด้งดึงเหมือนฉีดโบท็อกซ์เลยนะ เพราะว่า พิษผึ้งเนี่ยมันมีเหล็กในมันจะมีพิษใช่ไหมเวลาเราทาเข้าไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นสารคอลลาเจนในผิวของเราทำให้ผลิตออกมาทำให้หน้าเราเด้งนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยลดจุดด่างดำริ้วรอยด้วยทำให้หน้าใสนะคะ วิธีใช้ก็ไม่ยากเอาออกมาจากกระปุกแล้วก็นวดตามในคลิปนี้นะคะ นวดนวดนวด warm ครีมนิดนึงนะคะ แล้วก็แต้มไปบนหน้า 5 จุดของเราเนี่ยแหละ แล้วก็นวดทาให้ทั่วใบหน้านะคะ แต่ว่าจะมีเทคนิคอยู่นิดนึงคือทาปุ๊บเราอย่าเพิ่งแบบว่า ทาครีมอะไรต่อรอให้มันแบบซึมสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยเริ่มในขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยหลับปุ๋ยจะแบ่งเป็น2อันนะ อันนี้จะเป็นการโชว์อุปกรณ์ทุกอย่างที่วันนี้หลับปุ๋ยจะเอามาแต่งในคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าเอ๊ะใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เอารายละเอียดมาบอกกันก่อน แล้วก็อันดับแรกเลยก็เริ่มที่แปรงนะคะ แปรงก็มีปัดแก้ม shading นะคะไล่จมูกเขียนคิ้วนั่นเอง แล้วก็อายไลเนอร์นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเขียนคิ้วหัวตัดกับหัวแหลม หัวตัดเนี่ยเอาไว้กำหนดทิศทางของคิ้วของเรานะ โดยใช้เป็นแบบสีฝุ่นอันนี้นี่เอง ไว้เขียนทำคิ้ว3มิติได้จากการเขียนอันนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นดินสอ อันนี้ของ Intuit ละปุ๋ยซื้อมาเบอร์อ่อนสุดใช้จะหมดแล้ว เหลาเป็นหัวตัดนิดนึง เอาไว้ ลากเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนล่างแบบคิ้วของเราว่าจะให้เส้นหนาเส้นเล็กหรือว่า ใหญ่กว่าคิ้วจริงไหม มันจะทำให้เราทำง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นนี่ไอแปรงด้านหลังเนี่ยก็เอาไว้ทาให้มันดูไม่แบบเข้มจนเกินไป ส่วนอันนี้จะเป็นมาสคาร่าสำหรับคิ้วนะคะ ก็คือ เอาไว้ปัดเปลี่ยนสีคิ้วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นของ Intuit นะคะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตา มี2อันด้วยกันละปุ๋ยใช้ ก็จะเป็นของ Too Faced นะคะ อันนี้ แล้วก็เราจะใช้สีล่าง น้ำตาลชมพูครีมข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นของ Naked 2 นะคะ ใครๆก็มีกันอันนี้ จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้เอาไว้แบบบล็อกเบ้าตาเรานะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะ ใช้เป็นตัว แป้งนะคะ แป้งมี2อย่าง มีฝุ่นกับอัดแข็ง อันนี้เป็นเนื้อฝุ่น เอาไว้ทาหลังทารองพื้น อัดแข็งเนี่ยไว้ทาใต้ตา ทำให้แบบเครื่องสำอางติดทนนาน ต่อไปปาก เนื่องจากตรุษจีนอาจจะเป็นโทนส้มแดงนะคะ หรือใครอยากนูดก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่หลับปุ๋ยจะใช้สีแดงวันนี้ สำหรับแก้มมี2อย่าง อันนี้เป็นแบบอัดแข็งสีส้มทอง อันนี้นะ เหมาะกับตรุษจีนมาก <laughs> ต่อไปเป็นแบบฝุ่นนะคะ ก็จะ เป็นสีชมพูอันนี้ของ Make Up Store นะคะ ก็จะทำให้แก้มเราดูหวานๆนิดนึงนะคะ ทาแก้มเนี่ยทาหลายอย่าง ทา3สีเลย อันนี้เป็นไฮไลท์ทำให้แก้มเราดูนูนเด้งขึ้นมาหน้าเด็กนั่นเอง ต่อไปเป็นการเฉดกรามของเรานะคะ อันนี้ shading เฉดจมูกนะทำให้หน้าเราเล็กของ Etude เหมือนกันนะคะ อ่ะ มัสคาร่า อันนี้จะมีไอหัวโตๆเนี่ยเอาไว้ปัดขนตาบนนะคะ เพราะว่ามันจะเด้งกับฟู อันล่างเนี่ยเป็นแบบหวีทำให้ขนตาล่างเรายาวขึ้นนะ กาวติดขนตาเป็นของปนัดดาค่ะ อันนี้ มัสคาร่าเป็นของเมเบลีนนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการโชว์ของนะคะ ก็ใครสนใจดูคลิปหน้าติดตามกันต่อไปค่ะ อย่าลืมไปเตรียมของกันนะ